ผู้ใดเป็นอย่าง บอกเบาๆดูไลฟ์สดอยู่เฮ้ย เออ บอกนะบอกนะ
หน่อย
ปิดห้องนะปิดห้องนะ ครับ อ่า พ่อได้อ่าลงจากเวทีทำการแสดงต่อได้ประมาณสองเพลง หลังจากนั้นปุ๊บผมก็อยู่ทั้งเวทีแหละอยู่อ่าอยู่ทั้งกับดอกเหมยปุ๊บ บัดนี้ ผมหันไปเห็นพอดีเขากูเขามากูเขามาปุ๊บ อ่ากาดกาดของผู้จัดเนี่ย กาดของผู้จัดเนี่ยก็ห้าม ห้ามว่าอย่าเขามาอย่าเขามาเล่าตัวน้อยๆนึงนะครับ
เฮียนกูเลยมืออื่น
โตปะไง โตน้อยๆอ่าโตน้อยๆห้ามปุ๊บบัดพ่อผมเนี่ยผมเข้าไปห้ามเบิ้งเดี๋ยวผมเลอะมัดครับพี่น้อง บัดนี้พ่อผมเข้าไปหามปุ๊บบ่ยังงางใส่ผม พี่น้องงางใส่ผมผมบ่ต้องเบาดอกว่าเป็นยังไง อืมผมบ่ต้องเบางางใส่ผมบ่ต้องเบาว่าเป็นยังไง อ่า งางใส่ผมปุ๊บ บ่ต้องให้ผมบอกต่อว่าเป็นยังไงครับ นี่ลองร้อย อืมอาจจะว่าชัดเจนมาไหนนะครับอาจจะมีห้อยเนี่ยนิดน้อยให้ควรว่าเป็นอย่าง งางใส่ผมปุ๊บปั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 ๊บ อืม พอปุ๊บปุ๊บอ่าพอเห็นมาสู่ผมว่าได้แล้วมาเป็นยี่สิบ สู่ว่าได้พี่น้อง ยี่สิบต่อหนึ่ง
ได้ถือมีดมันน่ะก็ว่าสู้บ่ได้
เอาบอกอีหลียี่สิบต่อหนึ่งอ่าผมเข้าไปซอยกาดเนี่ย
ข้างนอกอีกข้างนอกอีกเป็นสี่สิบ
ใช่ไหมพี่ อ่ายี่สิบต่อหนึ่งอืม สู้คนอ่าผมคนเดียว ผมคนเดียวเนี่ย
รวบไม่ไหว รวบไม่ไหวครับ
รวบไม่ไหว ผมรวบไม่ไหว อืม แต่กับสาหัสไปสามผมบอกเลยสาหัสไปสาม
ไอไอถือมีดแล้วปากแตก
อืม สาหัสไปสาม แต่ว่าผมบอกเลยว่า ผมบ่ยอม ครับบ่ยอมเพราะว่าเขามาก่อกวนทีมงานก่อน เขามาก่อกวนทีมงานก่อนคือสิจื้อไปโดนด้วยหรอครับคันเจอไปแล้วคือสิจื้อไปโดนผมบอกเลย อืม บัดนี้ผมเลยสิขึ้นมาพอผมมันถือมีดขึ้นมาปุ๊บอ่ะผมเลยสิถือขึ้นมาว่าให้ผมยานดอกเหมยนี่กระโดดลงเวทีแต่จังได้คลิปแล้วครับดอกเหมยกระโดดลงเวทีไปแล้วที่ทายท่านไว้ครับ ทีมงานอ่าทีมงานทีมงานส่วนทีมงานของผมเนี่ยปลอดภัยทุกคน ทีมงานของผมปลอดภัยทุกคนแต่ทีมงานการ์ดประจำเวทีที่ดูแลให้ศิลปินเนี่ย
พวกคอนวอย
คอนวอยเนี่ยการ์ดคอนวอยที่ดูแลเนี่ยเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักครับเจ็บหลายคนเลย
เผลอๆนอนเฝ้าเวทีอันตรายด้วยนะ
อืม อ่า
ฮัลโหลครับพี่เค ครับผม
ผม ผมหามบอยู่ตอนแรกผมไปหามแล้วผมว่ายาครับยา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 ผมไปหามปุ๊บอ่าพอผมไปหามปุ๊บบอยู่งางใส่ผมที่ครับบัดนี้ เอองางใส่ผมพี่น้อง งางใส่ผม งางใส่ผม ได้หอบกันออกไปครับผมบอกเลยเป็นสิบเป็นยี่สิบ ยี่สิบผมคนเดียว อืม ผมบอกเลยสาหัสสาม แต่มันชุลมุนเนี่ยมันชุลมุนบัดนี้มันมีของอยู่บัดนี้มันก็ผมกับของกับมุนผมกับยันเออหนึ่งคือผมเป็นห่วงดอกเหมยผมสิแลนขึ้นไปกันดอกเหมยเพราะว่าอ่าณตรงนั้นเนี่ยผมกลัวดอกเหมยกระโดดเวทีลงมาเลยเนี่ยพอผมเห็นมันมีมีดอ่าผมสิแลนไปหาดอกเหมยแต่ว่าเอ้าเมียอยู่ไสดอกเหมยอยู่ไสวะดอกเหมยกับกาไปถือไม้ดาเขาอยู่หันโอ้พี่น้อง อืม
หนูด่า
รู้จักผมเหมือนมาขอถ่ายรูปน้ำผมเหมือนครับ
หนูหนูด่าตอนไหนตอนมันขึ้นเต้นอยู่บนลำโพงหนูก็ไม่ได้ด่า
พวกนั้น ไม่ได้ด่าไม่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 ได้ไม่ได้ด่าตอนที่เต้น
หนูด่าตอนที่มันกูเข้ามาหาแดนเซอร์
ใช่ฟังมาฟังมาฟังทีตอนที่ตอนที่อยู่บนลำโพง
ลำโพง
ไม่ได้ด่าคือเจ้าเนี่ยเจ้าลง
อยู่บนลำโพงหนูไม่ได้ด่าเลย
เออช่วงที่ว่ายุคข้างล่างคอยเว้าอยู่เนี่ยยุคข้างล่างเจ้าเล่นยางลงไปว่าไอ้ที่ยังในคลิปนั่นแหละจังที่เห็นนั่นล่ะเออ
เราไปเคลียร์แหละแม่
หนู
อืม
เขาอะ
กระดาตัวมันกูมาใส่แดนเซอร์หนูแม่
ก็ใช่ไงเราก็ต้องด่าข่อยกันนะข่อยกันนี่แจ้แจ้งความเหรอครับ
หนูก็อยากให้เจ้าหน้าที่แลนมาซอย
ทำไมอันนี้โดนมันเหรอหรือว่าไง
ไหน
เนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่ใช่รอย
รอยลิปสติกเยจู
รอยลิปสติกฝีมือจูบ
แต่ว่าตรงเนี้ยเจ็บไหม
โอ้โหไม่เจ็บหรอกไม่ไม่รู้สึก
ไม่เจ็บหรอก คันคัน
ไม่รู้สึก
เนี่ย แม่แม่จะปับโดนหลังพี่ไม้
อืม
หนูขอโทษ เรดาร์ผิดไปนิดเดียว
ไปแม่ลงรถเลยไป
เป็นยัง
ไปแม่ลงรถ ไปเอาลง
เจ็บท้องแห้งเกิน
ไว้อยู่ดอกกำลังเลยโทรศัพท์อยู่ แม่แม่
โอ้ยผมบอกเลยครับถ้าผมมีอาวุธถ้าผมถือมีดเข้ามาผมผมผมกระยานคือกันผมว่าถามว่ายานมีด
แล้วแม่ตอนนี้แม่หนูเจ็บท้องแห้งเพราะว่าเราเขียนลงกับพ่อ
อืม
นี่พี่เค
ตำรวจไม่ยอมลงบันทึก
ถ้ามึงได้เห็นอันนี้นะ
สวัสดีสวัสดีครับพี่เคครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเหมยเหมยคุยกับพี่เคนะ
เมื่อยเมื่อยคุย
พี่เค
สวัสดีค่ะพี่เค
ครับ คือบทกว่ามู่ผมไม่ได้ไปหาเลี้ยงก่อนด้วยครับตั้งต้นขึ้นมาเลยไม่ได้ไปหาเรื่องนะครับอ่าไม่ได้ไปหาบ่ได้ไปหาเรื่องอ่าเขาเขามาเขากูอยู่ซื้อกู้เขามาบัดนี้กาดกาดเวทไอ้กาดที่ว่าของผู้จัดน่ะเพิ่นก็เลยไปหาม ไปหามว่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะยังประมาณนี้นะครับอย่าเข้ามานะ อ่ายี่สิบหนึ่งผมไปซอยผมไปซอยกาดเนี่ยครับตีกาดล่วงลงไปแล้วเตะเล่าดังแตกครับพี่น้อง ดังแตกมัดอืม ผมก็เลยเออเห็นเหตุการณ์พอดีเลยว่าผมก็เลยโดดไปที่ลงไปซอยเอ้ยยาครับยาครับผมไปพักออกผมไปซูกออกผมนั่นเห็นหยังหรอ อ่า
มันบอกว่าไอ้นั้นมันยังไม่ได้แทงเนาะ
บัดนี้งางใส่ผมผมละเงืดหลาย ผมกับศูนย์กับตัวครับบัดนี้ เอาครับสาหัสสามครับ ผมบอกเลย ต้องมีอะไรไว้ป้องกันตัวครับพี่โอ้ หนักหนักครับหนัก โอ้ผมอันตรายเพราะแม่นยังดอกผมกับห่วงชีวิตผมผมกับห่วงชีวิตทุกคนเลยอ่า ผมผมก็เป็นห่วงผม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 ก็เป็นห่วงทีมงานทุกคนครับเป็นห่วงทีมงานผมทุกคนเนี่ยครับมีพี่ๆโทรมาหลายคนเลยมาหามาถามข่าวครับ โอ้ เมียเมีย ไม่สิ่งที่เราสิ่งที่มันสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิด อ่า ทุกคน เอฟ ซี เข้าใจ แต่ว่าเมาแล้วมีสติหน่อย เออ ทีมงานพวกผมผมก็รักข้าวของเสียหายหมดพี่น้อง ข้าวของเสียหายหมด ชุดเชิ้ตแดนเซอร์อีหยังพังหมดเกาออกเก้าอี้หักหมด เออ พังหมดครับข้าวของทีมงานเสียหายรถตอกรถตู้ เออ ผมผมผมจะขึ้นอ่าพี่ก๊อฟผมจะขึ้นไปห้ามดอกเหมย ผมผมผมจะขึ้นไปห้ามดอกเหมย แล้วคราวนี้เอา กลับลงเวทีมัดพี่น้อง